ซีพีแรมขอเชิญชวนทุกท่านมาชมแลนด์มาร์คของจังหวัดปทุมธานี ในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ ห้า ทุกคนเดินทางมารับแสงแดดยามเช้า เดินทางสะดวกสบายมาก รถไม่ติดเลย ทุ่งทานตะวันจ๋าข้ามาเยือนแล้วจ้าไปทุกคนไปถ่ายรูปสวยๆท่ามกลางธรรมชาติกันเถอะไม่ต้องไปแย่งอากาศอัดแน่นกันในกรุงเทพเพราะวันนี้แค่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนี่เอง ทุ่งทานตะวันบนพื้นที่กว่า ห้า ไร่ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายรูปเช็คอินเขาเตรียมมาให้ทุกคนถ่ายรูปและเช็คอินหลายมุมมากๆนู่นทุกคนทุ่งทานตะวันสุดลูกหูลูกตาเลยมันสวยมาก ดอกเหลืองอร่ามรอทักทายทุกคนอยู่แล้ว บริษัท ซีพีแรมจำกัดสำนักงานใหญ่เป็นเจ้าของโครงการแห่งนี้เพื่อเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ด้านเกษตรกร ทุกคนรู้ไหมเราเคยมาเพราะพ่อแม่พามาตอนเด็กๆ แล้วก็ไม่ได้สัมผัสทุ่งทานตะวันอีกเลยจนเวลาผ่านไป สี่สิบสี่ ปี นี่คือการกลับมาเยือนครั้งที่สองของเราในชีวิตใครได้มาอยู่ตรงนี้เรียกได้ว่ากำไรชีวิตมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้มามาทั้งครอบครัวยิ่งดีเขาทำแผนที่การเที่ยวทุ่งทานตะวันแบบละเอียดมากเริ่มสายๆประมาณแปดโมงครึ่งร้านอาหารและสินค้าทางการเกษตรเริ่มตั้งร้านแล้วล่ะครับไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าทุกคนมีข้าวขนมนมเนยสินค้าทางการเกษตรที่ชาวบ้านมารวมตัวกันนำมาขาย ขนมภูมิปัญญาชาวบ้านที่ชาวบ้านนำมาขายเนี่ยราคาถูกมากและอร่อยมากทุกคนเหมือนได้ย้อนเวลาไปในวัยเด็กอีกครั้งเสียดายไม่ได้พาพ่อพาแม่มาด้วยเอาเป็นว่างานนี้เขาจัดถึงวันที่สิบธันวาคมนี้นี่เราก็ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยสินค้าดีมีคุณภาพจริงๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคนปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมันสวยจริงๆคุ้มค่ามากๆที่ได้มาต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้จากบริษัท ซีพีแรมจำกัดนะครับในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ห้าตอนนี้ขอนอนเสพบรรยากาศธรรมชาติก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย ซีพีแรมขอเชิญชวนทุกท่านมาชมแลนด์มาร์คของจังหวัดปทุมธานี ในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ ห้า ทุกคนเดินทางมารับแสงแดดยามเช้า เดินทางสะดวกสบายมาก รถไม่ติดเลย ทุ่งทานตะวันจ๋าข้ามาเยือนแล้วจ้าไปทุกคนไปถ่ายรูปสวยๆท่ามกลางธรรมชาติกันเถอะไม่ต้องไปแย่งอากาศอัดแน่นกันในกรุงเทพเพราะวันนี้แค่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนี่เอง ทุ่งทานตะวันบนพื้นที่กว่า ห้า ไร่ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายรูปเช็คอินเขาเตรียมมาให้ทุกคนถ่ายรูปและเช็คอินหลายมุมมากๆนู่นทุกคนทุ่งทานตะวันสุดลูกหูลูกตาเลยมันสวยมาก ดอกเหลืองอร่ามรอทักทายทุกคนอยู่แล้ว บริษัท ซีพีแรมจำกัดสำนักงานใหญ่เป็นเจ้าของโครงการแห่งนี้เพื่อเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ด้านเกษตรกร ทุกคนรู้ไหมเราเคยมาเพราะพ่อแม่พามาตอนเด็กๆ แล้วก็ไม่ได้สัมผัสทุ่งทานตะวันอีกเลยจนเวลาผ่านไป สี่สิบสี่ ปี นี่คือการกลับมาเยือนครั้งที่สองของเราในชีวิตใครได้มาอยู่ตรงนี้เรียกได้ว่ากำไรชีวิตมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้มามาทั้งครอบครัวยิ่งดีเขาทำแผนที่การเที่ยวทุ่งทานตะวันแบบละเอียดมากเริ่มสายๆประมาณแปดโมงครึ่งร้านอาหารและสินค้าทางการเกษตรเริ่มตั้งร้านแล้วล่ะครับไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าทุกคนมีข้าวขนมนมเนยสินค้าทางการเกษตรที่ชาวบ้านมารวมตัวกันนำมาขาย ขนมภูมิปัญญาชาวบ้านที่ชาวบ้านนำมาขายเนี่ยราคาถูกมากและอร่อยมากทุกคนเหมือนได้ย้อนเวลาไปในวัยเด็กอีกครั้งเสียดายไม่ได้พาพ่อพาแม่มาด้วยเอาเป็นว่างานนี้เขาจัดถึงวันที่สิบธันวาคมนี้นี่เราก็ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยสินค้าดีมีคุณภาพจริงๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคนปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว มันสวยจริงๆ คุ้มค่ามากๆที่ได้มา ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้จากบริษัท ซีพีแรมจำกัดนะครับในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ห้าตอนนี้ขอนอนเสพบรรยากาศธรรมชาติก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย